เราหลายคนกราบพระเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แสวงหาธรรมะ แต่ลืมไปหรือเปล่าว่า พระที่แท้จริงที่เราอยู่กับท่านทุกวัน อยู่ในบ้านเรานี่เอง คือ พ่อและแม่ของเรา พระพุทธเจ้าเองก็ทรงตรัสว่า พ่อแม่เป็นพรหมของลูก เป็นครูคนแรก เป็นพระอรหันต์ของลูกโดยธรรม ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสไว้หลายแห่งเกี่ยวกับความกตัญญู โดยเฉพาะในอังคุตตรนิกายได้ตรัสไว้ว่า บุคคลใดแบกพ่อไว้บนบ่าหนึ่ง แบกแม่ไว้บนบ่าอีกบ่าหนึ่ง ให้ท่านเหยียบศีรษะอยู่ตลอดชีวิต แม้จะบำรุงเลี้ยง ตลอดชีวิตก็ยังไม่อาจตอบแทนพระคุณพ่อแม่ได้เลย เป็นถ้อยคำที่หนักแน่นมาก แสดงว่าพระคุณของพ่อแม่ใหญ่หลวงเกินกว่าจะเปรียบเทียบได้ พระพุทธองค์ยังทรงจัดให้พ่อแม่อยู่ในหมวดของบุคคลที่ควรบูชา เรียกว่า อรหันต์ในบ้าน แม้จะไม่ได้บวช ก็ยังเป็นบุคคลที่ควรกราบไหว้บูชาเช่นเดียวกับพระอริยสงฆ์ ทุกบ้านมีหิ้งพระ มีพระพุทธรูปให้กราบ แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธรูปไม่เคยกินข้าวที่เราหุง ไม่เคยป่วยไข้ ไม่เคยทุกข์ใจ แต่พ่อแม่เป็นผู้ที่อดหลับอดนอนเพื่อเรา เป็นผู้ที่ดูแลเราตั้งแต่ยังเดินไม่ได้ พูดไม่ได้ จนเติบโตมาเป็นคน หากเรารู้จักกราบพ่อแม่ด้วยใจบูชา ก็เหมือนกับกราบพระที่แท้จริง การกราบพระพุทธรูปเป็นบุญทางใจ แต่การกราบพ่อแม่ คือการกระทำที่มีผลจริงทางกาย วาจาและใจ หนึ่ง กตัญญู รู้คุณ รู้ว่าท่านเหนื่อยเพราะเรา รู้ว่าท่านทุกข์เพื่อให้เรามีความสุข สอง กตเวที ตอบแทน ตอบแทนท่านในยามชรา เลี้ยงดูด้วยความรัก ไม่ใช่แค่เงินทอง แค่คำพูดดีๆ ก็อาจทำให้ใจท่านอบอุ่นไปทั้งวัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า ผู้ใดบำรุงเลี้ยงพ่อแม่ ย่อมมีบุญมากกว่าทำบุญหนึ่งร้อยครั้ง กับพระภิกษุที่ไม่มีกตัญญู มีชายคนหนึ่ง ตั้งใจจะไปกราบพระอรหันต์ถึงยอดเขา เขาเดินผ่านบ้านพ่อแม่ โดยไม่แวะ ไม่พูด ไม่ไหว้ เมื่อขึ้นเขาไป ถึงเจอพระอาจารย์ ก็ถามว่า อยากเจอพระอรหันต์ครับ พระอาจารย์ตอบว่า เจ้าเพิ่งเดินผ่านพระอรหันต์มาแล้ว แต่เจ้าไม่ไหว้ เขางงจึงย้อนกลับมา และเพิ่งเห็นน้ำตาของพ่อแม่ที่รอเขามาทั้งชีวิต ขณะนั้นเอง เขาจึงรู้ว่า พระอรหันต์ในชีวิตจริงอยู่ในบ้านตลอดมา ทำบุญอย่างไรให้พ่อแม่มีความสุข พูดจาดี ทำดี ดูแลท่าน คือการกราบพระทุกวัน บุญที่ได้จากการกตัญญู เป็นบุญที่ไม่มีอะไรมาเทียบได้ บ้านไหนที่ลูกเคารพพ่อแม่ บ้านนั้นจะไม่ล่ม บ้านนั้นจะเจริญ กราบพระร้อยองค์พันองค์ ก็ไม่เท่ากราบพ่อแม่ด้วยใจรักสักครั้งเดียว พ่อแม่ไม่ใช่เพียงผู้ให้กำเนิด แต่คือพระแท้ในบ้าน ที่สอนให้เรารู้จักความรัก ความอดทน และความดีงามอย่างแท้จริง ขออนุโมทนากับผู้ฟังทุกท่านที่ตั้งใจฟังพอดแคสต์ธรรมะในวันนี้ หากชอบ ฝากแชร์ธรรมะนี้ให้ถึงใจทุกบ้าน และอย่าลืมกราบ พระในบ้านของคุณก่อนจะไม่มีโอกาส